สวัสดีค่ะ หลิงหลิงฮวงค่ะ
สวัสดีค่ะ ออม-กรณ์นภัสค่ะ
หลิงก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเรียบร้อย introvert นิดหน่อย ก็จะรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตตัวเองอ่ะไม่มีทางที่จะก้าวสู่วงการบันเทิงเหมือนกันค่ะ
อืม
เหมือนกลิ้งอยู่บนเขาเรียกว่าสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบขึ้นหรือว่าลงมากสักเท่าไหร่
ของหนูอาจจะไม่ได้ต่างกันสุดขั้วขนาดนั้น แต่ออมคิดว่าชีวิตออมอะ ออมเป็นคนที่อารมณ์แบบมีหลากหลายอารมณ์มาก จะไม่ค่อย stable อาจจะด้วยความที่
<laughs> เออหลิงเข้าใจค่ะ
มันเลยมีแบบมีขึ้นและมีลงเยอะมาก แต่ว่าถ้าถามถึงเส้นทางในการดำเนินชีวิตอะ ก็จะมีครอบครัวคอย support จะไม่ค่อยมีอะไรตะกุกตะกักเท่าไหร่ ที่จริงๆจังๆอะ คุยกันเยอะๆครั้งแรกคือการเวิร์กช็อปตอนใจซ่อนรักค่ะ
อ๋อ
มันจะมีเขาเรียกว่าการแบบ ice breaking อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น เขาถามหนูว่าหนูไม่ชอบอะไร หนูถามเขาว่าเขาไม่ชอบอะไร ไม่ชอบให้เราทำเนี่ยอะไร
อืม
อะไรเงี้ย เราจะได้อยู่ด้วยกันได้
อืม <chuckles>
แล้วเราก็ถามถึงเป้าหมายกันและกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเป้าหมายของยูในการมาเล่นเรื่องนี้มันคืออะไร
หลิงว่าด้วยนิสัยของหลิงแล้วก็น้องออมมันมีความคล้าย แต่ก็มีความต่างกันมากๆ ความคล้ายในที่นี้ก็คือเราเป็นคนที่ขี้เกรงใจด้วยใช่ปะแล้วก็ตามใจ
ใช่เป็น pleaser
แล้วก็ตามใจด้วยด้วยที่ว่าผู้หญิงสองคนที่เกรงใจอยู่ด้วยกัน มันก็จะไปด้วยกันได้ง่ายอะค่ะ
แบบเออพี่หลิงเลือกเลย หลิงก็น้องออมเลือกเลย อย่างเงี้ย
มัน Amazing ก็คือน้องออมเป็น extrovert ส่วนหลิงเป็น introvert ที่สามารถเข้าหากันแล้วลงตัวได้ แล้วรู้รู้สึกว่าเอ้ยมันยาก แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารัก
ครั้งแรกๆที่เจอกัน ห้าปีที่แล้วอย่างเงี้ย ที่หนูจะรู้สึกว่าหนูไม่กล้าคุยกับเขาเพราะเขาเงียบมาก แต่ที่เหลือก็จะ
<chuckles> นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ ก็จะมีอยู่แค่นั้นที่ไม่กล้าคุยกับเขา แล้วก็พอรู้จักกันมากขึ้นก็คือคุยกันปกติ ไม่ได้มีการอึดอัดอะไรเลย ออกแนวสบายใจด้วยซ้ำ
อย่างหลิงก็จะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานก็คือเรารู้ว่าเรามีอุปสรรคในการอ่านบทหรือว่าด้านภาษาหรือว่าด้าน
อืม
acting หนูก็จะพยายามเข้าใจตัวละครให้มากที่สุด มันก็จะมีบางช่วงที่หลิงแบบไปเรียนภาษา คือเราไม่มีเวลาไปเรียน แต่เราก็จะเรียนออนไลน์ ตอนตอนเย็นหลังเลิกงาน
อืม
แล้วตื่นเช้าไปถ่ายละครต่ออย่างเงี้ย เป็นลูปแล้วก็ไปเรียน acting หรือว่าไปรักษาหุ่นของตัวเอง ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในหน้ากองหลิงก็จะพยายามแบบปล่อยให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าหลิงจริงจังมากเท่าไหร่
อืม
ก็จะดูว่าอ่ะ
แต่หนูก็ยังเห็นพี่จริงจังอยู่ ก็คือแบบยังเห็นเขากำ
ใช่มันก็ยังจริงจัง
iPad ยังเห็นเขากำบทอะไรอย่างเงี้ย แบบอ่านตลอดเวลาไม่หลับเลย มีเวลาพักปุ๊บมานั่งอ่านบท
คือหลิงจะมีมี mindset ของหลิงเองที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ แต่คนที่ทำให้กองช้าไม่ใช่เรา เราก็จะต้องถึงหน้ากองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูเป็นแบบ ชิลๆเลยค่ะ บางครั้งหนูชิลจนคุณแม่ต้องคอยเตือนหนูว่าแบบเฮ้ยชิลไปหรือเปล่าแบบเหมือนต้องมี motivation อะคือหนูไม่ได้ขี้เกียจนะคะ คือหนูทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อะไรจะเกิดก็เกิดอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆก็เออส่วนมากก็เป็นชิลๆชิลจนต้องมีคนแบบคอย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 ผลักดันหน่อยอย่างเงี้ย
ใช่น้องออมจะเป็นคนชิลแบบชิลมาก
อืม
โหต้องขอบคุณคนรอบข้างที่ทำให้หลิงได้เรียนรู้ขนาดนี้ อย่างที่บอกว่าหลิงเป็นคนที่จริงจังมาก เพราะฉะนั้นหลิงก็จะไม่ค่อยอนุญาตตัวเองให้ผิด อย่างหนึ่งที่หลิงเรียนรู้ก็คือเราต้องกล้าที่จะถามแล้วก็อนุญาตตัวเองผิด เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ อย่างน้อยเราผิดครั้งเล็กๆยังดีกว่าเราผิดครั้งหนึ่งเราผิดพลาดใหญ่เลย แล้วก็เราต้อง prepare ตัวเองให้พร้อมอะค่ะ เพื่อที่จะรับโอกาสที่เราได้รับอะค่ะ บางช่วงที่หลิงรู้สึกว่าแบบหลิงไม่เห็นเหมาะกับการเป็นนักแสดงเลย แต่ว่าสุดท้ายมันก็คือสิ่งที่ทำให้มันถึงจุดที่เราอยากถึงอะ ก็คือเราอดทนแล้วก็ฝึกซ้ำๆจนกว่าจะก้าวข้ามปัญหาที่เธอคิดว่ามันคืออุปสรรคได้อะค่ะ
ของออมก็ถามว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คือมันมีหลายอย่างมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ออมรู้มาก็คือเหมือนเราอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเล่นได้แล้วแล้วแบบอยู่จะเล่นอยู่แบบนั้นอยู่จะกลายเป็นคนที่เล่นละครเหมือนเดิมตลอด หาอะไรใหม่ๆให้ชีวิตหา motivation ให้ชีวิต แล้วก็อย่าหยุดพัฒนาฟังเสียงคนรอบข้างด้วย อันนี้คือสิ่งที่ออมได้เรียนรู้มาค่ะ
ชอบที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและจะพุ่งไปที่เป้าหมายเลย เรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหน เราก็จะแก้ไขจุดนั้น แล้วเรารู้ว่าอะไรที่ต้องแก้ด่วน เราก็จะแบบทำเลยและอดทนมากๆกับสิ่งนั้น
ที่ชอบในตัวเองมากๆเลยคือหนูเป็นคนที่ไม่เก็บสิ่งที่ toxic ในชีวิตไว้เลยอะมันมีช่วงที่หนูเก็บนะ อย่างเช่นแบบเราอ่านอะไรต่างๆ อ่านโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเห็นอะไรแย่ๆ มันต้องมีทั้งดีและแย่อยู่แล้วเรารู้ แต่บางครั้งพอเราอ่านอะเราเก็บมาคิดแค่แป๊บเดียวนะ แล้วเราก็คิดว่า เออ ก็คือแค่แค่นั้นอะเราก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบ positive แบบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะออมคิดไว้แล้วคำถามนี้ออมขอตอบก่อน
ในสาย อ่ะออมคิดไว้ละ
ถ้าออมพูดถึงหลิงนะคะ พี่หลิงอ่ะ คือหนูอ่ะ ล่าสุดหนูคิดคำมาได้ใหม่คือเหมือนยิ่งอยู่ด้วยยิ่งรู้สึกแบบกล้าเล่นด้วยอ่ะมันอยู่ด้วยเลยยิ่งอยากแกล้งอ่ะ เราก็ต้องดูอารมณ์เขาด้วยว่าแบบเออเขาอารมณ์ดีอยู่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนโบกกลับมาจะทำยังไงถูกไหม
<laughs>
<laughs> พี่หลิงเขาเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่ทำให้เราแบบสบายใจในการพูดคุย เขาก็เลยรู้ secret ประมาณสามร้อยเรื่องของหนูไปแล้วเรียบร้อย My secret keeper
หลิงรู้สึกว่าน้องออมอ่ะเหมือนแม่ก้อยเลย
ฉันลูกเขา
คือรู้ว่าเป็นลูกแต่ว่าเหมือนแบบเวลาอยู่กับแม่ก้อยก็เหมือนมีแม่ก้อยสองคนเวลาอยู่กับน้องออมก็เหมือนมีน้องออมสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องออมเป็นคนที่ positive thinking จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยบางทีหนูก็ไม่เข้าใจบางทีหนูก็เข้าใจ <laughs> คืออยู่ดีๆบางครั้งอ่ะน้องออมอาจจะมีอะไรในหัวแล้วก็อยู่ดีๆก็หัวเราะหรือว่าเจเจแบบตลกแล้วน้องออมก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนแกล้งอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้อย่างที่น้องออมบอก
ไม่รู้ตัวบ่อยด้วย
เออ ถ้าหลิงเป็นน้องออมหลิงจะเอาร่างน้องออมไปไปทำอะไรดีอ่ะก็ออกกำลังกายน้องออมก็ไม่ทำ
ก็พาไปออกหน่อย ถ้าอยู่ในร่างเขาเธอก็พาเขาไปออกกำลังกาย ถ้าหนูอยู่ร่างพี่หลิงหลิง หนูจะพาพี่หลิงหลิงไปเล่นกับชาชิว
อ๋อพาหลิงกลับบ้าน
ใช่
โอเคดีค่ะเล่นกับน้อง
เพราะว่าพี่หลิงหลิงจะได้พักผ่อน
อืม
อยู่บ้าน
อืมเหมือนกันเล่นกับหมาตัวเองค่ะแล้วก็หาของกินอร่อยมากินที่บ้านค่ะ
คือหนูก็คงยังเห็นตัวเองอยู่ในวงการนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะทำงานในสายงานที่มันหลากหลายขึ้น อย่างเช่นแบบภาพยนตร์ ละคร fashion คือจริงๆอะบอกตลอดว่าอยากเป็นแบบไม่ใช่แค่ดาราค่ะ อยากเป็นแบบนักแสดง อยากเป็นแบบ actress ที่แบบเข้าใจการแสดงจริงๆ ได้มีโอกาสได้เล่นบทที่มันแบบท้าทายมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือทุกวันนี้ก็เล่นอยู่แหละค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหมายถึงแบบที่โตขึ้นไปอีก อยากลองเล่นบทแบบนั้นดู
อืม หลิงอะค่ะอาจจะเป็นแบบไป global มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีโอกาสไปลองทำงานต่างประเทศในด้านของการแสดงหรือว่าในด้านของ
อืม
fashion หรือว่าเราอาจจะมีอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นแบบเออมีธุรกิจของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะหลิงออมนะคะก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่าเพียงเธอ
Only You ค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องใหม่จากทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นหลิงออมเหมือนเดิม แล้วก็เป็น
คาแรคเตอร์ที่แตกต่างจากใจซ่อนรักมากๆค่ะ
อืม ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
ทั้งสองคนก็จะมีการไปเวิร์กช็อปเพิ่ม skill ของตัวเองอย่างหลิงก็คือจับปืนกับเรียน action ส่วนน้องออมก็ต้องเต้นแบบ
อืม เน้นเต้นแบบจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ลิซ่า
โอ้ เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะเนื้อเรื่องก็น่าสนใจค่ะหวังว่าแฟนๆจะติดตามนะคะ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ Only You เพียงเธอนะคะ ส่วนสำหรับหนังสือ Vogue X Dior ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เป็นการถ่ายแบบกับ Vogue แล้วก็ทำงานด้วยกับ Dior ครั้งแรก ตื่นเต้นมาก อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้ว คือพี่ๆทีมงานทุกคนคือเก่งมาก ฝากด้วยนะคะ
เชื่อว่าคนที่ติดตามก็คงมีเป้าหมายของตัวเอง อย่าลืมเป้าหมายของตัวเองแล้วก็เดินต่อไปก็จะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็อย่าลืมเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบพวกเรานะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณค่ะ แล้วก็เราหวังว่าคุณจะสามารถทำตามสิ่งที่คุณคิดได้สำเร็จ แต่ว่าถ้าใครที่ยังคิดไม่ออก หรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ก็ไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆดูกันไปว่าเราถนัดอะไร แล้วเราก็จะเจอสิ่งที่ใช่เองค่ะ เหมือนออมกับพี่หลิงที่ไม่คิดว่าจะได้เข้าวงการนี้
มันจะมีเวลาของมัน
มันจะมีเวลาของมัน แล้วก็
ไม่ต้องรีบ แค่เตรียมตัวให้พร้อม
ขอให้ ใช่ เราต้องแบบพร้อมรับกับโอกาสที่จะเข้ามา ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
อืม สู้ๆนะคะ